สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับหนึ่งในรถ SUV ที่ได้รับความสนใจมากที่สุดจากค่ายเยอรมันสุดคลาสสิกกับ 2026 Volkswagen T-Roc SUV รุ่นใหม่ล่าสุดรถคันนี้ไม่ได้มาแค่ในฐานะรถยนต์ครอบครัวธรรมดา แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความลงตัวระหว่างเทคโนโลยี การออกแบบและความสนุกในการขับขี่ก่อนอื่นเลยเราจะพาทุกคนมาสำรวจตั้งแต่ภายนอก ภายในสมรรถนะไปจนถึงราคาจำหน่ายแบบละเอียดทุกจุด เพื่อให้คุณรู้ว่ารถคันนี้คุ้มค่ากับการลงทุนหรือไม่ทันทีที่คุณมองเห็นเจ้า T-Roc 2026 คันนี้คุณจะรู้เลยว่ามันถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่อย่างแท้จริง ด้านหน้าเป็นจุดที่ดึงดูดสายตาที่สุด ไฟหน้า LED แบบแมทริกที่ถูกยืดออกในแนวขวางผสมผสานเข้ากับกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ออกแบบใหม่ทั้งหมด เส้นสายของฝากระโปรงที่ถูกขึ้นรูปอย่างมีมิติให้ความรู้สึกสปอร์ตและดุดันมากขึ้น เส้นโค้งด้านข้างตัวถังถูกออกแบบให้ดูแข็งแรงแต่ยังคงความโฉบเฉี่ยวสไตล์ยุโรปอย่างลงตัว ช่วงล่างสูงโปร่งสมกับเป็น SUV ที่พร้อมจะลุยได้ทุกเส้นทางแต่ก็ยังไม่ละทิ้งความรู้สึกของรถระดับพรีเมียม ด้านข้างของตัวรถมีการเพิ่มคิ้วกันกระแทกสีดำด้านตัดกับสีตัวถังหลักอย่างลงตัว เพิ่มความรู้สึกบึกบึนแต่ยังมีความหรูหรา ล้ออัลลอยขนาด 19 นิ้วดีไซน์ใหม่แบบลายใบพัดให้ความรู้สึกเหมือนรถสปอร์ตมากกว่ารถครอบครัวทั่วไป ส่วนด้านท้ายรถนั้นเป็นอีกจุดที่น่าสนใจไม่แพ้กัน ไฟท้าย LED ดีไซน์ 3 มิติแบบใหม่ให้ความรู้สึกคล้ายกับรถยุโรปรุ่นพี่อย่างทัวเร็กและทีกวนมีการเสริมสปอยเลอร์เล็กๆบนหลังคาให้ดูสปอร์ตยิ่งขึ้นรวมทั้งกันชนหลังที่ถูกออกแบบให้ดุดัน มีท่อไอเสียคู่ตกแต่งด้วยปลายโครเมียมสวยงามเมื่อเราเปิดประตูเข้าไปในห้องโดยสาร ภายในของ T-Roc 2026 เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งจุดขายสำคัญ คอนเซปต์การออกแบบเน้นความมินิมอล ผสมผสานกับเทคโนโลยีดิจิทัลขั้นสูง วัสดุที่ใช้ภายในเป็นแบบ soft touch แทบทั้งหมด ให้สัมผัสที่พรีเมียมตั้งแต่แผงประตูไปจนถึงคอนโซลกลาง หน้าจอควบคุมหลักเป็นแบบสัมผัสขนาด 12.9 นิ้วที่รองรับระบบ Infotainment รุ่นล่าสุดของ Volkswagen พร้อมฟีเจอร์ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายหน้าจอแสดงผลผู้ขับเป็นแบบดิจิตอลคอกพิทขนาด 10.5 นิ้วแสดงข้อมูลการขับขี่ได้ครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นความเร็วรอบเครื่องระบบช่วยเหลือและข้อมูลเส้นทางเบาะนั่งเป็นอีกจุดที่ทาง Volkswagen ตั้งใจมากเบาะคู่หน้าเป็นแบบสปอร์ตปรับไฟฟ้า 12 ทิศทางพร้อมระบบบันทึกตำแหน่งและฟังก์ชันนวดสำหรับผู้ขับขี่และผู้โดยสารด้านหน้า วัสดุหุ้มเบาะเป็นหนังแท้นัปป้าที่ให้สัมผัสนุ่มและระบายอากาศได้ดี ในขณะที่เบาะหลังสามารถปรับเอนได้และพับแยกได้แบบ 60 ต่อ 40 เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระพื้นที่เก็บของด้านท้ายกว้างขวางมากกว่า 500 ลิตร และสามารถขยายได้เกือบ 1,400 ลิตร เมื่อพับเบาะหลังทั้งหมดทำให้มันเป็น SUV ที่ตอบโจทย์ทั้งคนที่ต้องการความหรูหราและความอเนกประสงค์ ระบบปรับอากาศเป็นแบบไตรโซนอัจฉริยะสามารถควบคุมอุณหภูมิได้แยก 3 โซนพร้อมฟิลเตอร์กรองฝุ่น PM 2.5 ซึ่งเหมาะกับการใช้งานในเมืองใหญ่ ระบบไฟ ambient light รอบห้องโดยสารมีให้เลือกมากกว่า 30 เฉดสีสามารถปรับโทนได้ตามอารมณ์การขับขี่ อีกทั้งยังมีซันรูฟพาโนรามาขนาดใหญ่ที่สามารถเปิดได้เกือบทั้งแผงหลังคา เพิ่มความโปร่งสบายให้ภายในห้องโดยสารทางด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย T-Roc 2026 มาพร้อมระบบช่วยขับขั้นสูงเต็มรูปแบบ ทั้ง Adaptive Cruise Control Lane Keeping Assist Blind Spot Monitoring ระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติและระบบจอดรถอัตโนมัติ 360 องศากล้องรอบคันความละเอียดสูงช่วยให้ผู้ขับสามารถมองเห็นรอบรถได้อย่างชัดเจนแม้ในพื้นที่แคบๆ นอกจากนี้ยังมีระบบ Emergency Assist ที่สามารถหยุดรถให้อัตโนมัติเมื่อผู้ขับไม่มีการตอบสนอง เป็นเทคโนโลยีที่ปกติเราจะเห็นในรถระดับ High-End เท่านั้นเมื่อพูดถึงสมรรถนะ ต้องบอกว่า Volkswagen ไม่ทำให้ผิดหวัง T-Roc 2026 มาพร้อมขุมพลังเบนซินเทอร์โบชาร์จ 2.0 ลิตรให้กำลังสูงสุด 190 แรงม้า แรงบิด 320 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ DSG 7 สปีดที่ตอบสนองรวดเร็วและนุ่มนวล มีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ 4MOTION ที่ปรับโหมดการขับขี่ได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น Comfort Eco Sport Off-Road และ Individual เพื่อให้เข้ากับสภาพถนนและสไตล์การขับขี่ของผู้ขับอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ภายในเวลาเพียง 7.2 วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถ SUV ขนาดกลางแบบนี้ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 230 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่จุดเด่นที่น่าสนใจกว่าความเร็วสูงสุด คือความนิ่งและความมั่นใจในการควบคุม ระบบการสะเทือนใหม่ได้รับการปรับปรุงให้สมดุลระหว่างความนุ่มนวลและความแม่นยำในการเข้าโค้ง พวงมาลัยไฟฟ้าถูกปรับจูนให้ตอบสนองได้ดีและมีน้ำหนักที่เหมาะสม ทำให้การขับในเมืองก็รู้สึกเบาสบาย ในขณะที่การขับทางไกลก็ยังให้ความมั่นใจสูงอีกหนึ่งจุดที่ควรพูดถึงคือระบบเสียงและการเชื่อมต่อ T-Roc รุ่นปี 2026 มาพร้อมระบบเครื่องเสียง Harman Kardon 10 ลำโพงให้พลังเสียงที่คมชัดและกระจายรอบห้องโดยสารเหมือนนั่งอยู่ในโรงภาพยนตร์ส่วนตัว รองรับการสั่งงานด้วยเสียงในหลายภาษา และมีระบบผู้ช่วยอัจฉริยะที่สามารถปรับอุณหภูมิ เปิดเพลงหรือแนะนำเส้นทางได้เพียงพูดออกมา นอกจากนี้ยังมีการรองรับการอัปเดตระบบ OTA ซึ่งหมายความว่าเจ้าของรถไม่จำเป็นต้องนำรถเข้าศูนย์เพื่ออัปเดตซอฟต์แวร์บางอย่างอีกต่อไปพูดถึงระบบเบรกและช่วงล่างกันบ้าง Volkswagen ใช้ระบบดิสเบรก4ล้อพร้อม ABS EBD BA และระบบ ESC เพื่อควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ระบบช่วงล่างด้านหน้าแบบแมคเฟอร์สันและด้านหลังแบบ multi-link ที่ให้ความสมดุลในการขับขี่ดีเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นการขับบนถนนเรียบหรือทางขรุขระก็ตาม ช่วงล่างใหม่นี้ยังช่วยลดเสียงและแรงสั่นสะเทือนภายในห้องโดยสาร ทำให้ผู้โดยสารรู้สึกสบายตลอดการเดินทางด้านราคาจำหน่าย T-Roc 2026 มีหลายรุ่นย่อยเริ่มต้นจากรุ่น Standard ที่ประมาณ 1,450,000 บาท รุ่น Highline ที่ประมาณ 1,690,000 บาท และรุ่น R-Line ซึ่งเป็นรุ่นท็อปสุดอยู่ที่ประมาณ 1,950,000 บาท โดยรุ่นท็อปจะได้อุปกรณ์ครบครัน ทั้งภายนอกและภายในรวมถึงเทคโนโลยีความปลอดภัยและสมรรถนะที่จัดเต็ม ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่แข่งขันได้มากเมื่อเทียบกับคู่แข่งในกลุ่มเดียวกัน เช่น BMW X1 Audi Q3 และ Mercedes-Benz GLA สิ่งที่ทำให้ T-Roc น่าสนใจ คือมันผสมผสานความเป็นรถเยอรมันพรีเมียมเข้ากับความคล่องตัวแบบ SUV ขนาดกลางที่ตอบโจทย์การใช้งานจริง ทั้งในเมืองและนอกเมืองได้อย่างดีเยี่ยม การขับขี่นุ่มนวลแต่มีพลังการออกแบบภายในที่ให้ความรู้สึกหรูหราแต่ไม่เยอะเกินไป และราคาที่เข้าถึงได้มากกว่ารถยุโรประดับเดียวกันหลายรุ่น ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบความสมดุลระหว่างความหรู ความแรง และความคุ้มค่ารถคันนี้ถือเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดในปี 2026 ท้ายที่สุดนี้หากคุณกำลังมองหา SUV ที่ตอบโจทย์ทั้งในด้านดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะ 2026 Volkswagen T-Roc คันนี้อาจเป็นคำตอบที่คุณตามมาหาอยู่ อย่าลืมว่าการเป็นเจ้าของรถไม่ได้หมายถึงแค่การมีพาหนะ แต่ยังเป็นการได้ประสบการณ์ใหม่บนท้องถนนด้วย หากคุณชอบคลิปรีวิวแบบละเอียดแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดการรีวิวรถใหม่ๆที่จะมาถึงเร็วๆนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ